คุณผู้ชมคะก่อนดูคุยแซ่บShow
คุยแซ่บShow นะคะคุณผู้ชมค่ะแซ่บที่สุดอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ
กริ๊ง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 
โพสต์หัวใจคนแรกคอมเมนต์เป็นคนแรกเบิดสู่โพสต์ของน้อง ต้องเป็นเขา ต้องเป็นเขา หมู่พาไปธุระหมู่พาไปกินข้าวเขาเฮ็ดดีนำเจ้าจนอายอยากอาย จนอายอยากอาย เป็นแฟนเจ้าแต่เฮ็ดเคิงเขาบ่ได้จากสิ่งทั้งโลกความจริง และโลกออนไลน์ สมควรแล้วที่น้องนั้นเดินจากไป จากไป แบบบ่ได้ลำลา ทุกสตอรี่ชีวิตน้องโตติดกันกับเขาเขามีสุอย่างให้เจ้า ที่อ้ายเฮ็ดบ่ได้ตลอดมา นอกจากคำว่าฮัก อ้ายก็บ่มีหยังที่มันเป็นตาก็ถึกแล้วล่ะ ที่น้องเลือกเขาอ้ายบ่มีหยังส่งทางให้ขอให้เขาจับมือเจ้าย่างไปฮอดเดือนฮอดดาวอ้ายขอให้น้องกับเขาเป็นคู่แท้ที่ฟ้าเอิ้นเต้าอ้ายดีใจ นำเด้อ อ้ายดีใจนำเด้อ
ดีใจนำเด้อจากเบนซ์ เมืองเล
สวัสดี
ย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ต้องบอกผู้ชมนะครับว่าเบนซ์เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวแทนศิลปินคนแรกจากค่ายน้องใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy คือค่าย
ครับ
Thaidol Music ตื่น
ค่ะ
ครับผม
เต้นไหมความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกก็กดดันครับ <laughs> เพราะว่าเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่าย แล้วก็อ่า ที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานค่อนข้างที่จะเยอะครับ แล้วก็
อืม
พอมาอยู่ในค่ายใหญ่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเบอร์แรกอะเขาต้องหวังกับเราไว้เยอะแน่
ค่ะ
เราต้องทำให้ดีที่สุดกันแล้วกัน
ครับผมใช่ครับผม
ตอนนี้คือแฟนคลับเนี่ยอยากจะติดตามแล้วไปสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ช่อง YouTube ครับของ Thaidol Music แล้วก็แฟนเพจ
อืม
Thaidol Music แล้วก็ของเบนซ์ เมืองเลยครับผม
อ่ะขอให้ไปได้แล้วถ้าเกิดพอมีซิงเกิลสองสามแวะมารายการหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
นะขอให้
ขอบคุณมากครับ
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปังๆนะคะ
พี่น้องตระกูลแกรมมี่เหมือนกันนะผมผู้ชมมากๆเลยนะครับแต่ว่าก่อนไปดอกไม้สวยๆเป็นกำลังใจให้เฟย
ค่ะ นี
ขอบคุณจ้าจากทิฟฟลาเวอร์นะครับพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่นี่ที่เดียวกับคุยแซ่บ
่ ค่ะ
Show สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากไป แบบบ่ได้ลำลา ทุก story ชีวิต
เบิ่งคุยแซ่บโซ่จบแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยครับผม